มูลหนอนนี่ประโยชน์อย่างไรเอาไปเอาไปใส่พืชผักสวนครัวเราได้ มาเป็น อันนี้ก็ เอาไปใส่พืชคือกันนะคะ
มันคืออหย่างครับนี่
คือคือปอก อันนี้คือปอก
ปอก บ่แม่นโตมันบ่
บ่แม่นค่ะตัวนี้ปอก
ปอกมันมาจากตอนใดนี่
มาจากตอนที่เขาเขาเขาเป็นตัวแบบนี้เขาเขาหลอกค่ะ
อ๋อคราบของมันเอาไปใส่ประโยชน์หยังนะ
แม่นค่ะ ใส่ต้นไม้เข้ากันต้นต้นพืชผักสวนครัวเฮานี่นะคะ
โอ้ครับอ่า
อันนี้คือหนอนอบ
อืม
หนอนอบอบแห้ง เอาไปปนปนให้ให้ ผสมกับกับคลุกกับข้าวให้ ให้แมวให้หมากินนะคะให้นกกินก็ได้
อืม อืมครับ
ให้ปลาก็ได้ อันนี้เป็นผงผง ผงหนอน
อืมเอาไปใส่ประโยชน์หยังครับ
เอาไปคลุกใส่ ให้ข้าวให้หมาให้แมวกินคือกันนะคะ แต่ว่าบ่ทันผงปานใดเพราะว่ามันต้องบีบน้ำมันออกเนาะเพิ่นเฮ็ดขึ้นมาซะก่อนให้ให้
อ๋อ อืม
ให้รู้ว่ามันมีแบบนี้นำจั่งซี้นะค่ะ มีประมาณนี้